ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รักทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็คงจะมาพบกันในเรื่องของพระมหาชนก ต่อไป สำหรับเรื่องที่แล้วที่มาค้างมาจากวันก่อน ก็ได้แก่ที่พระมหาชนกไปพบเด็กสาว ซึ่งเธอกำลังทำงานอยู่มีกำไลมือสองข้าง แต่ว่าข้างหนึ่งเสียงดังกริกๆอีกข้างหนึ่งไม่ดัง เมื่อท่านถามเด็กหญิงนั้นเด็กหญิงนั้นก็ทูลว่าข้าแต่ท่านนักบวช กำไลมือที่ได้ยินเสียงนั้นก็เพราะว่ามันกระทบกันคือมันมีสองอัน แต่ส่วนอีกข้างหนึ่งที่ไม่มีเสียงนั้นเพราะว่ามันมีอันเดียว เหมือนกับคนนั่นแหละเจ้าค่ะ ถ้าอยู่ด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป ก็จะต้องมีการกระทบกระทั่งกันถ้าอยู่คนเดียวมันก็สงบ เพราะไม่รู้ว่าจะไปกระทบกับใครดังนี้แหละเจ้าค่ะ พระมหาชนกได้สดับธรรมของเด็กหญิงนั้น ก็เพื่อจะให้เกิดคติแก่พระนางศรีวรี พระองค์จึงได้ทรงมีพระดำรัสตรัสว่าดูก่อนพระนาง เธอได้ยินเสียงคำเด็กนั้นหรือเปล่า เด็กหญิงคนนี้เป็นแต่เพียงเด็กสาวชาวบ้านธรรมดา ยังพูดให้เราได้คิด คล้ายกับว่าเธอจะติเตียนเราที่เห็นว่าเราเป็นนักบวช แต่ว่ามีผู้คนมากมายติดตามเรามา ซึ่งสิ่งนี้มันผิดวิสัยของนักบวชที่ดี ตามธรรมดานะถ้าอยู่แต่ผู้เดียว มันจะมีแต่ความสงบ แต่ว่านักบวชคนนี้กลับมีเธอซึ่งเป็นผู้หญิง และก็มีผู้หญิงอีกตั้ง700คน ซึ่งเป็นบริวาร แล้วก็มีคนอีกมากมายติดตามมา นี่ที่ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะดีไม่มีอะไรจะดีขึ้นมาเลยไม่ใช่วิสัยของนักบวชแท้ พระองค์ได้ทรงตรัสต่อไปว่าต่อแต่นี้ไป เธอจงอย่าเรียกเราว่าสามี เวลานี้ฉันบวชแล้ว คนที่บวชเนี่ยเขาไม่มีเมีย นักบวชที่มีเมียนี่ไม่ใช่นักบวช เป็นชาวบ้านชาวเมือง คือเป็นฆราวาสเป็นผู้ครองเรือน สำหรับนักบวชไม่มีเรือนจะครองนักบวชจะต้องไม่มีทรัพย์สินเป็นส่วนตน ถ้านักบวชคนใดยังมีลูกยังมีเมียเขาไม่ชื่อว่านักบวช และรายการที่สองนักบวชคนใดยังมีความกังวลอยู่ในทรัพย์สิน ยังมีการสะสมทรัพย์สินว่านี่ทรัพย์ของเรา นี่เงินของเรานี่ทองของเรานี่นาของเรานี่บ้านของเรา และยังหากินประเภทที่เรียกว่าเอาทรัพย์สินของชาวบ้านที่มาถวายด้วยศรัทธา ถือว่าเป็นสมบัติส่วนตน ทำตนเหมือนกับว่าเป็นมหาเศรษฐีที่สูบเลือดสูบเนื้อชาวบ้านเข้ามาแล้ว ตั้งตนอยู่ในความมั่งมีเป็นเศรษฐีใหญ่ นักบวชประเภทนี้เขาไม่ใช่เรียกว่านักบวช เขาเรียกว่าหัวขโมย คำว่าหัวขโมยก็หมายความว่าเอาคราบของนักบวชนะเข้ามาฝังใจเอามาห่อกายไว้ แต่เนื้อแท้จิตใจของตนเองเนี่ยมีแต่ความเลวทรามยังติดอยู่ในความโลภ ยังติดอยู่ในความรักในระหว่างเพศคือรักรูปสวยรักเสียงเพราะรักกลิ่นหอมรักรสอร่อยรักสัมผัสระหว่างเพศ ยังรักอยู่ในความโลภโมโทสัน ยังมีกิเลสที่มีความสำคัญผูกพันจิตใจอยู่ นี่นักบวชประเภทนี้เขาไม่ใช่เรียกเขาไม่เรียกว่านักบวชเขาเรียกว่าหัวขโมย ตอนนี้ท่านกล่าวต่อไปว่าและเราเองก็เหมือนกัน ต่อแต่นี้ไปเธอจงอย่าคิดว่าเราเป็นสามีของเธอ และเราก็จะไม่คิดว่าเธอเป็นภรรยาของเราแหมตอนนี้น่าจะไม่สบายใจนะลูกหลานนะ ความจริงท่านเป็นกษัตริย์ ท่านเป็นมเหสีท่านแล้วก็มีมเหสีมีทรัพย์สมบัติมากมีอำนาจวาสนามาก แต่ก็น่าคิดนะลูกหลานที่รัก ว่าทำไมหนอพระมหาชนกนี่ ซึ่งสละสมบัติเส้นได้ไม่มีความผูกพันในสมบัติ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านเห็นแล้วว่าสมบัติทั้งหมดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ความสุขจริงๆก็คือการอยู่คนเดียว <coughs> เป็นนักบวช แต่ถ้าว่าในสมัยที่ท่านเป็นกษัตริย์ท่านก็เป็นกษัตริย์ประเภทดี อยู่ในทศพิธราชธรรม ความจริงทศพิธราชธรรมนี่ทำ10 ประการสำหรับกษัตริย์ แต่ว่าหลวงปู่สำหรับหลาน จะไม่เอาของยากๆและของมากๆมาพูดกับลูกกับหลาน จะเอาของง่ายๆที่กษัตริย์จะพึงทำ มาพูดกับหลานคำว่ากษัตริย์หรือว่าคนก็ตาม ที่จะพึงทำตนให้มีความสุข สมมติว่าลูกหลานทุกคน เกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นเด็กก็ตามจะเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม ลูกหลานทุกคนนี่ต้องการความสุข ไม่มีคนใดที่ต้องการความทุกข์ สำหรับความสุขที่มันจะเกิดขึ้นกับเราได้จริงๆมันก็ต้องมีเหตุ คำว่าเหตุก็หมายความว่า ไอ้ปัจจัยคำว่ากับปัจจัยมันก็ฟังยากนะลูกนะ เดี๋ยวลูกหลานที่รักจะหาว่าหลวงปู่นี่เอาถ้อยคำที่ยากๆมาเล่าสู่กันฟัง คำว่าปัจจัยมันเป็นแปลว่าเครื่องอาศัย ทีนี้เราจะพูดกันไปว่าไอ้สิ่งที่มันจะเป็นความสุขมันต้องมีต้นเรื่องและต้นเหตุ ไอ้ต้นเรื่องต้นเหตุนี่มันจะทำให้เรามีความสุขและเรามีความทุกข์ถ้าเราต้องการความทุกข์ ความทุกข์นี่ครับแปลว่าไม่สบายกายไม่สบายใจ เรามันไม่ยากหรอกถ้าต้องการความทุกข์มันไม่ยาก เห็นหน้าใครแล้วก็ด่าเขาด่าไป กระด่าเขาไม่เลือกหน้าคนใหญ่คนโตประเดี๋ยวเขาก็ด่าเราบ้างเขาก็ชกหน้าเราบ้างเราก็มีความทุกข์ ถ้าเราจะหาความสุขกันแบบง่ายๆแล้วก็ยิ้มให้ก็ไม่ว่ากับใคร ยกมือไหว้ทำใจดีแสดงถึงความเป็นมิตร เขาก็จะต้องมีจิตรักในเราบอกแม้เด็กคนนี้นะ น่ารักจริงๆเจอหน้าทีไรก็ยิ้มเสมอ ถ้าเจอหน้าทีไรเธอก็ยกมือไหว้แสดงความเคารพถ้าอย่างนี้ลูกหลานที่รัก จะไปทางไหนไม่ก็ไม่อดตาย เป็นปัจจัยของความรักแต่ว่านี่มันเรื่องนิดๆหน่อยๆนะเราจะว่ากันวันหลังวันพรุ่งนี้ หรือเวลาต่อไปเพราะสถานีวิทยุนี่เขาไม่แน่นัก บางสถานีก็ให้เวลาทุกวันบางสถานีก็ให้7 วันต่อหนึ่งครั้ง บางสถานีก็ให้เดือนละหนึ่งครั้งจะบอกว่าวันพรุ่งนี้ก็ไม่ดีนัก เอาก็ว่าคราวหน้า จะมาพูดกันถึงว่าทำอย่างไงเราจึงจะมีความสุขตลอดชาติ แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์เป็นที่รักสำหรับคนทั้งชาติ ว่าทุกคนชาตินี้และทั้งโลกก็ยังได้ เราจะเป็นที่รักของคนทั้งโลก ว่าคนทั้งโลกได้เห็นหน้าเราต้องรัก เราไม่ต้องเป็นคนสวยอย่างเขา เราไม่ต้องเป็นคนรวยอย่างเขา เราไม่ต้องมีรถยนต์ขี่ เราไม่ต้องมีตึกงามๆเราไม่ต้องมีเครื่องประดับแต่ทว่า หลวงปู่มีคาถามหาเสน่ห์ ค่อยฟังกันงวดหน้าไม่ใช่คราวนี้นะคราวหน้า หลวงปู่มีคาถามหาเสน่ห์จะไปทางไหนก็ตามนะลูกหลานที่รักจะเป็นที่รักของคนทุกคน ถึงแม้ว่าจะไปไหนไม่มีเงินไม่มีทองไปซื้อของกินแต่ลูกหลานเองจะไม่อดตาย แล้วต่อที่นี้ไปก็มาคุยกันถึงเรื่องของพระมหาชนกเพราะตอนนี้ใกล้จะจบเต็มที ลืมดูว่าเวลาว่าเรื่องมันยาวเท่าไหร่ ดูไปดูมาปรากฏว่าเรื่องนี้นิดเดียว ก็เลยหาเรื่องอื่นมาคุยกับลูกกับหลานที่รักเพราะลูกหลานเป็นคนดี ลูกหลานน่ารักจริงๆตอนนี้พูดกันต่อไปนะ เป็นอนุว่าเมื่อพระมหาชนกทรงตรัสอย่างนั้น พระนางศรีวลีก็ แหมเขาบอกว่าพระนางศรีวลีบรมราชเทวี บรมราชเทวีคำว่าบรมนี่เขาแปลประเสริฐ ราชา ราชาเทวี หมายความว่าเป็นเทวีคือเป็นพระชายาที่ดีอย่างยิ่งของพระราชสวามีนั่นเอง ได้สดับคำว่าสดับนี่แปลว่าฟังนะลูกหลานที่รัก ไม่ใช่ดับไฟ ได้สดับพระราชดำรัสพระราชดำรัสก็คือคำพูด ที่ตรัสออกไปอย่างนั้นจึงได้กราบทูลว่าข้าแต่พระทูลกระหม่อม ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ขอให้แยกทางกันได้ หม่อมฉันกับจะขอแยกทางกับพระองค์ เชิญพระองค์ทรงเสด็จไปทางข้างขวาความจริงจุดนั้นเป็นทางจุดทางแยกพอดี และก็หม่อมฉัน เป็นสตรีซึ่งไม่คู่ควรกับพระองค์จะขอไปทางข้างซ้าย พระนางทูลกราบทูลด้วยความน้อยพระทัยคือน้อยใจนะ อันเป็นลักษณะของสตรีทั่วๆไปในความจริงคนหนึ่งยังมีความรักอยู่ แต่คนหนึ่งแสดงถึงความไม่ เรียกว่าไม่มีเยื่อใยนี่มันก็เป็นธรรมดาธรรมดา แต่ว่าอีกองค์หนึ่งสำหรับพระมหาชนกท่านมีจิตแก่กล้าต้องการอารมณ์สงบ คือต้องการจะตัดกิเลสให้มันเป็นสมุจเฉทประหาร สมุจเฉทนี่ครับเราขาดนะลูกรักนะคือฆ่าให้มันตายไปเลย อารมณ์ของกิเลสก็หมายความอารมณ์ที่มันไม่ดี อารมณ์เศร้าหมองอารมณ์ที่ไม่มีความสุข เป็นนั้นว่าเขากล่าวว่าเป็นลักษณะของสตรีทั่วๆไป แต่ต่อมาครั้นบรรพราชาคือพระมหาชนก ทรงเสด็จไป พระนางเองก็ไม่สามารถจะกลั้นความเศร้าโศกและความอาลัยรักอยู่ได้ แทนที่จะรักษาสัจวาจาใจมันทนไม่ไหวนี่ลูกรักและหลานรัก จึงได้เสด็จตามพระราชสวามีไปอีก เมื่อพระราชาเสด็จไปถึงประตูบ้านของนายช่างสอน พระนางศรีวลีก็เสด็จตามไปข้างหลัง พระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นพระนางศรีวลีตามมา ก็ทรงดำริในพระทัยว่าเอ๊ะ พระนางศรีวลีนี่ตัดไม่ได้นะ คงจะตัดไม่ขาดแต่ก็ไม่โทษเธอ เพราะว่าเธอนี่ยังมีอารมณ์ในความรักเป็นเรื่องของธรรมดาก็ไม่ทรงตำหนิ แต่ถ้าว่าจะตั้งใจจะหาทางแนะนำเธอ ให้มีความเข้าใจว่าไอ้การอยู่ร่วมกันสองคนนะมันไม่ใช่สถานะของความสุข มันเป็นภาวะของความทุกข์ แต่ถ้าว่าคนหนึ่งยังจิตใจยังฝังอยู่ในความรักมาก ยังมีความผูกพันมากยังไม่เห็นเหตุยังไม่เห็นผล จะคิดว่าเธอเป็นคนเลวก็ยังไม่ได้ข้อนี้ลูกหลานที่รักจำไว้ด้วยนะจ๊ะ จำไว้ให้ดีว่าถ้าเขายังไม่เข้าใจนี่เราจงอย่าเพิ่งคิดว่าเขาเลว เพราะกำลังปัญญาของคนความเข้าใจของคนไม่สม่ำเสมอกัน คนในโลกนี้พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่ามีอยู่สี่ประเภท คือหนึ่งอุคติตัญญูคนที่มีปัญญามาก มีความฉลาดมาก เพียงพูดแนะนำกันแต่เพียงหัวข้อย่อๆเธอเขาก็มีความเข้าใจ คนประเภทที่สองเรียกวิปติตัญญู คนมีปัญญาเหมือนกันแต่ปัญญายังช้ากว่าน้อยกว่าคนประเภทแรก คนประเภทนี้แต่หากว่าถ้าแนะนำหัวข้อย่อๆไม่มีความเข้าใจ ต้องอธิบายให้มากๆพูดมากๆชี้แจงเหตุผลมากๆจึงจะมีความเข้าใจ นี่ว่าคนประเภทที่สามเนยยะคนประเภทนี้ จะสั่งสอนเอาดีมากไม่ได้ก็อย่างลูกหลานเรียนหนังสือ จะให้เขาเข้าถึงขั้นมหาวิทยาลัยนะไม่ได้ จะเรียนแค่ชั้นประถมหรือมัธยมอันนี้พอได้ แต่ว่าสำหรับคนประเภทที่หนึ่งคืออุปติตัญญู คนประเภทนี้จะเข้ามหาวิทยาลัย ทำปริญญาและเป็นด็อกเตอร์กี่อันดับก็สามารถทำได้เก่งมาก แล้วก็ไม่มีการสอบตกสำหรับคนประเภทที่สอง อาจจะพลาดอาจจะมีการตกอยู่บ้างแต่ว่าการเรียนก็สำเร็จ คนประเภทที่สามในยะนี้ถ้าจะพอดีอย่างเก่งก็จบมัธยม เลยประถมมาพอได้ คนประเภทที่สี่ปทะประมะ คนประเภทนี้ไม่เอาไหนสอนไม่จำเรื่องความดีไม่ต้องการ นี่คนในโลกในองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงตรัสว่ามีทั้งสี่เหล่า ฉะนั้นลูกหลานถ้าจะคบคนแล้วก็ต้องสังเกต ทำใจให้สบายถ้าไปพบคนประเภทแรกและประเภทสอง อันนี้ลูกหลานทุกคนคงจะตามเขา คำว่าตามไม่ใช่เดินตามดูเขาว่าทำไมเขาจึงเข้าใจง่าย ทำไมเขาจึงได้เรียนเก่งทำไมเขาจึงมีความประพฤติดี ทำไมเขาจึงได้เป็นที่รักของบรรดาประชาชนทั้งหลาย คอยพยายามลอกแบบการลอกแบบไม่ใช่เสียหายเป็นความดีเพราะเราลอกในด้านของความดี คนทุกคนเนี่ยที่จะดีขึ้นมาได้ก็ต้องเป็นคนลอกแบบทางนั้น คำว่าลอกแบบหมายความว่าทำตามกัน เหมือนกับลูกหลานที่รักอยู่กับพ่อแม่อยู่กับครูบาอาจารย์ ถ้าไม่ลอกแบบหรือไม่ทำไม่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์และพ่อแม่ลูกหลานก็จะมีความรู้ไม่ได้ แต่ว่าการลอกแบบจงลอกแบบแต่ในด้านเฉพาะความดี ถ้าว่าเอิญมีครูกินเหล้าแบบนี้อย่าลอกออกมานะ ครูสูบบุหรี่จึงจะลอกแบบออกมาประเภทนี้สองประเภทนี้ไม่ดี ครูเที่ยวบาร์หรือไนครับครูเล่นการพนันแบบนี้ไม่ดี แต่ว่าความไม่ดีของครูในเป็นเรื่องความประพฤติส่วนตัวเราไม่ต้องการ ส่วนวิชาความรู้ที่ครูบาอาจารย์สอนตามหลักสูตรเท่านี้เราจำมาแล้วก็เลือกประพฤติปฏิบัติแต่ในส่วนที่ดี แต่ความจริงเมื่อหลวงปู่เรียนหนังสือ ระเบียบของครูมีว่าห้ามนักเรียน สูบบุหรี่ ห้ามนักเรียนเล่นการพนัน ห้ามนักเรียนใช้วาจาหยาบคาย ห้ามนักเรียนทะเลาะกัน ห้ามนักเรียนดื่มสุราเมรัย ตอนนั้นปรากฏว่าครูของหลวงปู่นี้ท่านเองท่านไม่ทำทุกอย่าง สุราเมรัยท่านก็ไม่ดื่มเฮ้ยเหล้า ให้เหล้าและเบียร์ทั้งหลายท่านไม่ดื่ม ท่านไม่ดื่มจริงๆบุหรี่ท่านก็ไม่สูบ การพนันท่านก็ไม่เล่น ท่านเป็นคนมีวาจาอ่อนหวานเป็นที่รักของคนทุกคน และมีกายนอบน้อมแสดงความเคารพต่อคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า และก็เป็นมิตรที่ดีของเพื่อน ฉะนั้นครูประเภทนี้จึงถือว่าเป็นพ่อพระหรือเป็นพ่อพิมพ์ที่ดีแม่พิมพ์ที่ดี นี่ครูที่ดีเขาเป็นอย่างนี้ถ้ามาเอิญลูกหลานที่รัก จะเป็นครูบ้างแล้วก็จงรักษาจรรยาบรรณของครูให้ดี อย่าสักแต่ว่าไปสอนเขา สอนเขาตามตำราตามหลักสูตรให้เขาดี แต่ว่าตัวเองนี้กลับมีความประพฤติชั่ว อย่างนี้เขาจะถือว่าเราชั่วยิ่งกว่าคนชั่วทั้งหลาย เพราะคนชั่วทั้งหลายเหล่านั้นเขาชั่วก็เป็นเรื่องของเขาเขาไม่มานั่งสอนใครให้เขาชั่ว ในการที่ผู้ใหญ่ทำแบบไหนครูบาอาจารย์ทำแบบไหน ลูกศิษย์ก็คิดว่าครูท่านทำแบบนั้นมันเป็นความดี แต่บังเอิญไปโดนครูอัปรีที่ไม่มีจรรยาบรรณของครูประเภทนั้นจะสร้างคนเสียทั้งชาติ ฉะนั้นขอเหล่าลูกหลานที่รักจงอย่าเอาเยี่ยงอย่างคนเลวประเภทนั้น เรามาคุยกันต่อไปถึงเรื่องของพระมหาชนกกับนางศิวลี เป็นอันว่าพระนางศิวลีก็เสด็จตามไปข้างหลังอีกตามไป ตอนนี้พระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นในช่างศร เธอเอาลูกศร ไปลนขึ้นหลาวลูกศรแล้วนะ หลาวแล้วก็ไปลนที่ถ่านไฟ ให้มันมีความร้อน แล้วก็เอาน้ำข้าวทาลูกศร เมื่อน้ำข้าวทาลูกศรแล้วก็เล็ง เล็งตัดลูกศรอยู่ พอเล็งมองดูมันจะตรงหรือไม่ตรง เล็งแล้วก็ตัดตัดแล้วก็เล็งเล็งแล้วก็เหลาเหลาแล้วก็ดัด ว่าเล็งแล้วก็ดัด ลูกหลานคงจะแปลกใจนะ ว่าทำไมลูกศรนี่เขาทำได้ไม้ไผ่นะจ๊ะ เขาทำด้วยไม้ไผ่เหลาให้ตรงกลมดีแล้ว ให้ก็เล็งดูเอามาให้มันคด คดก็ไปลนไฟพอร้อนหน่อยๆไม่ใช่ร้อนมากนัก นี่เอาน้ำข้าวคือน้ำคำว่าน้ำข้าวเนี่ยที่เขาหุงข้าวแล้วก็เช็ดน้ำออก น้ำข้าวนี่มันมียางพอสมควร ก็มาทาลูกศรทาลูกศรแล้วก็เล็งดูคดตรงไหนดัดตรงนั้น อย่างนี้มันสามารถจะทำให้ไม้อันนั้นตรงได้ตามความประสงค์ ถ้าเราไม่ลนให้ร้อนเสียก่อนไม่ทานน้ำข้าวเราจะดัดยังไงก็ตามไม้มันจะโค้งไปตามรูปเดิม อย่างนี้ถ้าลูกหลานไม่แน่ใจไม่มั่นใจก็ต้องทดลองนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวจะหาว่าหนังสือเขาเขียนไว้ไม่จริง อันนี้หลวงปู่เคยทำมาแล้วเคยเล่น เมื่อตอนเด็กๆชอบทำหน้าไม้ชอบทำธนูเล่น แล้วก็ลองทำตามนี้มันก็มีผล ต่อไปเล่าเรื่องของท่านต่อไป ท่านพระมหาชนกจึงได้ทรงตรัสถามนายช่างศรว่าดูก่อนนายช่างศร เพราะเหตุไรจึงได้หลับตา ข้างหนึ่งแล้วก็เล็งดูลูกศร ตอนที่เขาเล็งดูว่าตรงหรือไม่ตรงเขาหลับตาเสียข้างหนึ่ง ลืมตาข้างหนึ่งแล้วก็เล็งดูลูกศร นายช่างศรนี่ได้กราบทูลว่าข้าแต่สมณะ ถ้าเล็งด้วยตาทั้งสองข้าง การดูนี่มันจะพร่าไป มันจะมองไม่เห็นว่าไอ้ตรงไหนมันจะคดแล้วตรงไหนมันจะตรง แต่ถ้าหลับตาสักข้างหนึ่งแล้วก็ จะรู้ถึงตอนที่คด ว่าตอนนี้คด หรือว่าตอนนี้มันตรงตามความที่ต้องการ อันนี้เป็นลักษณะของการจะเล็งของใจลูกหลานจะเห็น ว่าเวลาที่เขาจะยิงปืนจะปืนไปยิงเป้านะเขาจะเล็งในสายตาข้างเดียว ข้างหนึ่งก็อาจจะหลับไปสักข้างหรือรีไปสักข้างหนึ่ง ให้ข้างหนึ่งไม่เห็นชัดเพราะว่าสายตาสายเดียวเล็งไปตามกระแสของลำกล้องของปืนไปหาเป้า มันจะรู้เป้าหมายว่าจะตรงหรือไม่ตรง จะตรงหรือไม่ตรง ก็คุยเรื่องท่านต่อไป ทางเขาก็กล่าวว่าข้าแต่สมณะ ก็เหมือนกับคนสองคน ที่อยู่ด้วยกัน ว่าไอ้ตาสองตาที่เล็งมันก็เหมือนกับคนสองคนที่อยู่ด้วยกัน ก็ถ้าจะมีแต่ ถ้าคนสองคนอยู่ด้วยกันมันก็จะมีแต่ความขัดแย้งซึ่งกันและกัน เพราะคนสองคนอยู่ด้วยกันนี่ไอ้ความเห็นจะลงกันเหมือนกันทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีความเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งที่มีการขัดแย้งซึ่งกันและกัน ดูตัวอย่างคนที่เขารักกันเขาแต่งงานกัน อีตอนรักนะก็คิดว่าแหมถ้าอยู่ด้วยกันมันจะมีความสุขทุกอย่าง แต่ว่าลูกหลานที่รักสังเกตดูที่ว่าคู่วิวานะ เวลาเขารักกันจริงๆเขามีความรักกันมากในขณะที่รักพอแต่งงานกันแล้วไม่นานนะทะเลาะกันทุกราย เพราะคนสองคนมันก็มีการขัดแย้งมีความเห็นไม่ตรงกัน เหมือนกับในตาสองข้างถ้าไปเล็งลูกศรมันก็จะไม่เห็นว่าลูกศรคดแน่นอน การยิงก็ไม่กันถ้าลืมตาทั้งสองข้างไม่เล็งมันก็ไม่เข้าเป้าหมายแน่นอนเพราะตามันทะเลาะกัน มีตาหนึ่งว่าตรงตาหนึ่งว่าไม่ตรง นี่คุยเรื่องของท่านต่อไป เขาก็กล่าวว่าคนที่อยู่ด้วยกันสองคน ก็จะมีแต่การขัดแย้งกัน ถ้าอยู่คนเดียวก็จะไม่ต้องขัดแย้งกับใคร ข้าแต่สมณะถ้าท่านประสงค์จะไปในที่ทางที่ชอบแล้วก็ ขอท่านไปแต่คนเดียวดีกว่า เป็นอันว่าพระมหาชนกได้ฟังถ้อยคำของนายช่างศร เห็นว่านายช่างศรคนนี้พูดเป็นคติธรรมดีแล้วก็พูดตรงเป็นคนมีปัญญาน่าสรรเสริญ จึงจะทรง ตักเตือนให้พระนางศรีวลีมีความเข้าใจ ว่าบุคคลที่ไปด้วยกันหลายคนนั้นไซไม่ใช่วิสัยของสมณะที่ดี สมณะคำว่าสมณะนี่ก็แปลว่าผู้สงบนะลูกหลานที่รักลืมบอกไป สมณะนี่แปลว่าสองอย่างคือสมณะก็ได้แก่จิตสงบจากความชั่วทั้งหมด อย่างกับพระที่บวชเณรที่บวชนี่แหละ เขาเรียกคำว่าสมณะละความชั่วทั้งหมดแต่ว่าถ้าหากว่าพระเณรองค์ใดยังสร้างความชั่วอยู่ อย่างนั้นเขาเรียกว่าเถนะคือหัวขโมย เรียกการหนึ่งเรียกว่าสมณะเป็นแปลว่าผู้มีบาปมันลอยแล้วคำว่าบาปนี่ลูกหลานที่รักเขาแปลว่าความชั่วนะ จำไม่ดีอะไรก็ตามที่เราขัดคำสั่งบิดามารดาขัดคำสั่งที่ดีของครูอย่างนี้มันเป็นความชั่ว ตามภาษาบาลีเขาเรียกว่าบาป แต่พระมหาชนกท่านตั้งใจจะแนะนำให้พระนางศิวลีเข้าใจ แต่สำหรับวันนี้ไม่ไหวและลูกหลานที่รักปรากฏว่าเวลาหมดเสียแล้วขอลาก่อน เอาไว้พบกันในวันหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักสวัสดี